สวัสดีค่ะ ชื่อทันชนกค่ะ อายุ 38 ปี เป็นพยาบาลนะคะ วันนี้แนนจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ที่มีต่อเจล คือแนนแต่งงานมา 5 ปี แล้วยังไม่มีลูก แล้วคุณแม่เนี่ยก็เลยเล่าเรื่องของคุณป้อม คุณแม่ก็เล่าให้แนนฟัง ว่าคุณป้อมแต่งงานแล้วก็ยังไม่มีลูกเลย แล้วก็มาทานเจลนี่แหละ คุณป้อมได้ถึงมีน้อง แล้วลูกคุณป้อมก็แข็งแรงฉลาด คุณแม่ก็มาเล่าให้แนนฟังแนนก็เอ้าหรอแม่แนนก็เลย โทรปรึกษาคุณป้อมเนี้ยค่ะ คุณป้อมก็เลยแนะนำชุดพื้นฐานมาให้แนนทาน แนนทานได้ประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็มีน้อง มีแบบงงๆ มีแบบคือด้วยความที่ไปหาคุณหมอ ฉีดยากระตุ้นไข่รู้แล้วว่าไข่ตก ก็ยังไม่มีก็ยังไม่ติดอะค่ะ จู่ๆก็มาติดแบบหลังจากทานชุดพื้นฐานนะคะ ไปได้ 3 หรือ 4 เดือนก็ติดเลย แล้วแนนก็แบบยิ่งศรัทธาในตัวเจลเข้าไปอีก ยิ่งมีความรู้สึกว่าดีอะค่ะแนนอยากจะบอกต่อด้วยความรู้สึกที่ว่าเขาดีจริงๆนะคะ คือเข้าใจความรู้สึกของคนที่อยากมีลูกอะค่ะ คือตรวจเดือนไหนก็เฟล ตรวจเดือนไหนก็เฟล มันมีความรู้สึกที่แบบมันห่อเหี่ยว มันบางทีท้อแท้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้ผู้ที่เจอปัญหาเดียวกันกับแนน นะคะ ให้ลองทานชุดพื้นฐานดู ชุดพื้นฐานที่แนนทานก็จะมี EXO มีมิน มีอูมิค่ะ จะเป็นตัวพื้นฐานที่แนนทานนะคะ แล้วก็มีน้องน่ารักมาก น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆค่ะ เป็นเด็กคือฉลาด <laughs> ค่ะ ทุกวันนี้แนนก็จะเป็นทานตัวอูมิ อยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะให้ลูกสาวอะค่ะ เริ่มทานตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาทานง่ายแนนก็เลยคิดว่าแนนจะให้ลูกสาวแนนทานด้วยแล้วตอนนี้เขา9 เดือนนะคะ เด็ดแล้วก็ทานแบบนี้เลยค่ะ ทานง่ายรสชาติอร่อย พกพาไปไหนก็ได้สะดวกนะคะ ที่สุดแล้วนะต้องขอบคุณนะคะ เจลที่ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมา ให้คนไทยได้ทานทำให้นาได้มีโอกาสมีตัวเล็กนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.